สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอย ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพี่ๆจ๋าว่าผลของวันที่ 21 เป็นยังไงกันบ้างค่อยดูแนวทางของวันที่ 22 นะคะ ซึ่งวันที่ 21 แอดให้เด่นที่ 8 กับ 3 ไป เด่นที่ 8 กับ 3 นะคะ ในรอบแรกนะคะ ออก 3 2 5 ล่าง 68 นะคะ ตารางตัวเด่นของเรา 3 มานะคะ 2 มา 5 มา 2 5 แอดไม่มีเนาะก็ไปเข้าเฉพาะตารางนะคะสำหรับบน ส่วนล่างนะคะ 68 แอดเน้นไปที่ 86 มาในตัวกลับนะคะ ตารางตัวเด่นของเราก็มาสำหรับในรอบพิเศษนะคะ 401 นะคะ แอดหลุดไปล่าง 91 แอดก็หลุดเช่นกันนะคะ ในรอบปกตินะคะ 485 4 มา 8 มา 5 มานะคะ แอดมี 85 3 ตัวมาในตาราง ส่วนล่าง 2 3 มาในชุดกันนะคะ ตารางตัวเด่นของเราก็มานะคะ ในรอบ VIP 460 ล่าง 63 60 แอดหลุดไปส่วน 63 เข้าตารางนะคะ มา 3 หน่อยนะคะ พี่ๆจ๋ายินดีด้วยเนาะตัวที่แอดจับคู่มา 3 คู่นะคะ อ่ะตามต่อแล้วกันเนาะสำหรับแนวทางการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้น ชอบใบนี้ตามใบนี้ชอบชุดใบเขียวตามใบเขียวนะ ก็ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แอดก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนนะ วันที่ 22เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋ากดไลค์เปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ตามต่อกันที่ตารางตัวเด่นกันก่อนเลย ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่0 4 9นะคะ9หรือ6 5 8 7นะคะ ส่วนเด่นเนาะแอดให้เด่นไปที่7แล้วก็5นะคะเด่นไปที่7แล้วก็5 7ก็จะมี71 72 75 78นะคะ 5มี51 52 54 58สำหรับชุดกัน แอดกันไปที่0 01 03 04 09นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน หากไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะจับในตารางได้นะคะพี่ๆจ๋าดวงใครดวงมันเด้อทีนี้ สำหรับเด่นที่7นะคะแอดเน้นไปที่75 78 51 52นะคะ03 04นะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่ง ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณสำหรับท่านที่ตามแอดทุกช่องทางนะคะขอบคุณขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ